กรณีเราผิดประกันเรียกเงินเก็บที่เราเราสามารถคุยผ่อนผันได้ไหมก็คุยกับเขาค่ะนัดคุยกับเขาได้ แล้วแต่ว่าต่อรองเป็นยังไงบางประกันไม่ยอมไม่ให้ผ่อนบางประกันให้แบ่งจ่ายได้บางประกันก็ลดให้ แล้วแต่คุย เยอะนะที่มอเตอร์ไซค์ไปชนรถเก๋งเขาอะแล้วสุดท้ายอะบริษัทประกันเรียกเก็บหนังสือโนติสมาตามมันอะอย่างเยอะเลย ซึ่งคนไม่มีประสบการณ์การชนแบบเนี้ย ก็ไม่รู้ไงคิดว่าโอ้ เขามีประกันรถเก๋งเขามีประกันไม่มีอะไรคนขับก็ไม่เห็นจะเอาความเอาผิดอะไรคนขับก็ไม่เอาผิดอะไรหรอกค่ะ นะคะเพราะเขามีประกันซ่อมรถให้เขาอยู่แล้ว นะคะอย่างน้อยเขาก็เรียกเก็บจากมอเตอร์ไซค์ถ้าเกิดคนเป็นสักนิดนึงอะนะ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าไม่น่าได้หลังจากนี้เขาก็จะเก็บอะ น้องต้องให้พี่มาพันสองพันเพราะเดี๋ยวค่าไอ้ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถพี่มีนะคนที่เขารู้อะ เพราะเดี๋ยวรถเขาเข้าซ่อม เขาไม่ได้ใช้รถกี่วันเขาประมาณอะเขาประมาณแล้วเขาเรียกเก็บหน้างานตรงนั้นเลยเขาบอกพี่ไม่เอาเรื่องอะไรน้องเลยน้องจ่ายมาแล้วกันอ่ะชนรถพี่เดี๋ยวพี่มีประกันน้องจ่ายมาค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถพี่สามพันห้าพัน มอเตอร์ไซค์ก็ไม่รู้ก็เอาอ่าโอเคพี่โอเคเอาจ่ายจ่ายลืมนึกไป อันนั้นคือในกรณีที่คุยกันกับคนขับคนขับนะ มันยังไม่เกี่ยวกับประกันเลยนะ คนขับเขาก็ได้แล้วค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถเรียกมาล่วงหน้าแล้วจะได้เท่าไหร่เออจะตรงตามวันไหมฉันเอาประมาณการแค่นี้แหละดีกว่าไม่ได้ โอเคคนขับลอยตัวแล้วทีนี้ประกันของรถเก๋ง <laughs> ทางนั้นเหงื่อแตกใช่ไหมคุณเอ รถเก๋งเขาก็ไปซ่อมรถให้ลูกค้าเขา พอซ่อมเสร็จเขาก็จะมีหนังสือเรียกเก็บจากคนผิดค่ะเพราะเราไปเซ็นแล้วส่วนใหญ่ประกันฝ่ายเคลมเขาให้เซ็นอยู่แล้วว่าเอ้าน้องมาชนรถเก๋งพี่เขาเอาเอาเซ็นค่ะอันนี้ก็บอกว่าไม่เป็นไรน้องเซ็นเถอะ จะได้แยกย้ายลูกค้าพี่เขาก็รีบเดี๋ยวเขาไปธุระต่อน้องก็ขับชนไม่เป็นไรพี่เขามีประกันเดี๋ยวประกันพี่ซ่อมให้แล้วก็เซ็น โรงพักก็ไม่ไปไม่ยอมไป บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องอะไรอ่าฝ่ายเคลมก็ให้เซ็นกึกอ่าน้องเซ็นยอมรับตรงนี้นะเซ็นยอมรับตรงนี้นะน้องชนพี่เขาอืมเรียบร้อยพอเซ็นเสร็จก็ต่างคนต่างแยกย้ายสบายใจแห่กลับบ้านไปสักสองเดือนสามเดือน หนังสือโนติสมาเรียกเก็บ ค่าซ่อมรถเก๋งนั้นห้าหมื่นบางทีเจ็ดหมื่น เพราะจากไหนอะทีนี้ตายแล้วมันจะผ่านไปห้าเดือนเจ็ดเดือนแล้วแต่แล้วแต่ค่ะว่าเขาไปซ่อมรถตอนไหน เพราะบางทีเขารออะไรบางทีเขาก็ระยะเวลาบอกไม่ได้ค่ะ ว่ากี่เดือนอย่างรถคูดาเนี่ยรออะไรมาอู้ยกว่าจะได้ซ่อมกว่าจะเสร็จ แล้วเขาซ่อมเสร็จนู่นแหละเขาถึงได้เรียกเก็บบริษัทประกันเขาจ่ายจ่ายค่าซ่อมให้ลูกค้าเขาเสร็จเขาก็มาเรียกเก็บจากคนผิด ซึ่งคุณเซ็นไว้เรียบร้อยแล้วว่าคุณเป็นฝ่ายผิดคุณเซ็นยอมรับแล้วว่า เรียบร้อยทีนี้ก็ต้องจ่ายค่ะไม่จ่ายก็บริษัทฟ้องค่ะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณควรรู้ควรรู้ไหมขับรถบนท้องถนนควรรู้ไหมเรื่องพวกนี้ คุณอาจจะไม่เคยเจอเหตุการณ์แต่วันใดที่คุณเจอเหตุการณ์นี้แล้วแล้วแล้วเยอะแล้วนะคลิปนั้นที่คุณดาทำอ่ะมีคนมาคอมเมนต์เต็มเลย บอกว่าโอ้ลูกชายก็เพิ่งโดนไปค่ะโดนไปแปดหมื่นโดนไปห้าหมื่นโดนไป ถามว่าคนผิดอ่ะ ต้องชดใช้ไหมต้องชดใช้ค่ะแต่บางครั้งเราก็ต้องต้องรู้ด้วยนะการชดใช้ของเราก็ให้มันเป็นไปตาม ที่ ที่มันควรจะเป็นอ่ะไม่ใช่โดนชดใช้ซะโอเวอร์ใช่ชนเท่าเล็บแมว เจอก็สามหมื่นอย่างเงี้ยสวัสดีจากครูทรายศิริยานะคะเป็นสสพรรคไหนคะครูทรายสวัสดีค่ะ